สวัสดีค่ะ เอาอะไรดีคะ ผมเอาหมูกรอบผัดกะเพราครับ ใส่พริกเยอะๆเลยนะคะ ค่ะ เอาจานเล็กหรือจานใหญ่คะเอาจาน เล็กครับ กินไม่หมดหรอกครับ โอเคค่ะก็ เดินกลับไปก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวหมูกรอบเผ็ดๆเลยนะคะ ก่อนอื่นอันนี้คือจานของพวกเราค่ะ ให้ดูก่อน มีลูกอาหารด้วยนะคะ ข้าวหมูกรอบเหรอ ต้องใส่หมูสิ หมูของเราทำไม่เป็นเพราะไม่มีรูปหมูค่ะ นี่ จะเป็นแบบประมาณนี้ได้เลยค่ะ ก็ได้อยู่นะ แต่สีดินน้ำมันมันไม่ค่อยเข้าเองค่ะ เราต้องทำแบบนี้เลยอะ ไม่รู้จะทำแบบไหนแล้วถ้าไม่ทำแบบเนี้ย <laughs> ใช่ค่ะ ก็จะมีประมาณอันเล็กมาก อันใหญ่มาก พอดูจากเคยเห็นแล้วมันจะอันเล็ก อันใหญ่ อันน้อย อันกลางอะไรแบบนี้ค่ะ อันใหญ่มากก็มีแบบยาวๆมาก สั้นๆมาก เล็กๆมาก เตี้ยๆมากค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเปิดแก๊สนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะตักใส่จานก่อนนะคะ แค่2อันก็เต็มแล้วค่ะ โอ๊ยโอ๊ย ที่ตกตกค่ะมันตก โห 3อันเต็มเลยค่ะ 3อันเต็มเลยค่ะ เอ้ยร่วง หมูร่วงค่ะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำข้าวค่ะ ข้าวก็เป็นก้อนเท่านี้ ก้อนเล็กก้อนใหญ่มาก ก็ได้ แต่อย่าให้มันล้นชั้นแบบตกเมื่อกี้นะคะ ไม่งั้นมันกินไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นความจริงโยนทิ้งไปเลย โยนทิ้งปิ้ว <laughs> ปิ้วไปเลย ไม่ต้องกินละ สกปรก นี่นะคะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ก็พอจะมีช่องให้ใส่มากนะคะ เพราะมันไม่ค่อยมีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเอาพริกก่อนนะคะ น้ำเนี่ย วิ วิ เอาเป็นพริกแบบราดซอส แบบนี้เนาะ แล้วเราจะใส่ผักหน่อยเอาแบบประมาณแบบนี้ค่ะ นี่ จริงๆคือสีเขียว จริงๆคือสีเขียวนะคะแต่มันโดนแสง <laughs> พูดผิดมันโดนแสง ท้อนค่ะก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเราจะผักประมาณนี้ นี่ค่ะ เย้ ตอนนี้ก็เงียบเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าเราตั้งใจทำอยู่ค่ะ จริงๆอ่ะมันใกล้จะเสร็จแล้วล่ะอ้วนมากเลย ผักอ้วนมากเลยอ้วนมากเลยค่ะ อ้วนแบบอ้วนมากอ้วนมากเลย ไม่ใช่มากนะไม่ใช่มากที่เรากินนะ มาก <laughs> ล้อเล่น ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ไม่ใช่ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะนี่ นะคะกดก่อน ค่อยละเอียด นี่ค่ะเต็มแบบนี้เลยค่ะอย่าคิดว่ายังไม่เอา อย่าคิดว่าเอาออกแล้วนะคะไม่ใช่ใส่ลงไปทำแบบนี้ค่ะเราจะต้องหั่นด้วยค่ะ จะต้องหั่นก่อนด้วย ไม่ได้ค่ะ เราแค่ต้องแค่จากทางตูด ไม่งั้นมันจะล้มเหลวค่อนข้างเล็ก อ่ะ ค่ะ นี่นะคะ หั่นเลยค่ะ หั่นเลย ฉันลืมไม่ไหว แต่ไม่ใช่ใครก็ได้อยากจะคิดถึงเธอไปจนวันตาย นี่ค่ะผักเรา นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้ดูไม่ออกเลยค่ะ <laughs> เป็นสีเป็นอะไรไม่รู้เลยค่ะ ดูไม่ออกแล้วค่ะ ใส่ของเยอะเกินไปนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวรอลูกค้าก่อนค่ะ ลูกค้าค่ะมาเอาได้แล้วค่ะ นายครับของผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน นี่ครับของผม ผมจะกินแล้วนะครับ ยำยำยำหมดแล้วครับ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็ล้างเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว งั้นพวกเรามาเก็บของกัน ลูกค้าค่ะ กินน้ำไหมคะ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้จะเก็บของก่อนนะคะ เก็บไม่ออกเลยค่ะ อันนี้เป็นมีดค่ะ สีชมพู เป็นผัก เป็นดินน้ำมันค่ะ อันนี้จานเล็ก จานกลางจานพิเศษค่ะ ดินน้ำมันของเราเหมือนเดิม ที่ตักอันนี้ค่ะ ช้อน กุ้ง ผัก แครอท ดอกไม้ ลา กระทะ กระทะ จานที่เป็นร่ม แก้วน้ำ แก้วน้ำ หมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้แล้วค่ะ นี่คือตุ๊กตาของพวกเราค่ะ เป็นผู้ชายแต่งตัวแบบนี้นะคะ แต่งตัวพอประมาณ แบบกางเกงแบบนี้ไม่มีรองเท้าเพราะเป็นรุ่นเดียวกับ ผู้หญิงค่ะ ส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้ มีที่ติดด้วยค่ะ นี่ค่ะ เขามีกล้ามด้วยนะคะ เดี๋ยวถอนให้ ล้อเล่นค่ะ เนี่ยค่ะ พอประมาณวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย